สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ วันนี้แอดก็หลังจากไปหาเจ๊ตุ๊กนะครับน้องตุ๊ก ปรากฏว่าน้องตุ๊กไม่อยู่นะครับไปโคราชนะครับเนาะ ก็ถ้าไม่ทันยังไงน้องตุ๊กไม่กลับมาก็อาจจะเอาตัวเลขนี้ไป สรุปโค้งสุดท้ายนะครับ แต่วันนี้ครับแอดมาตามเลขธูปท่านพระอาจารย์สมรักก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าไปสรุปโค้งสุดท้ายแล้วก็ บางท่านอาจจะไม่ได้ดูเนาะดูไม่ทันนะครับเพราะวันนี้ก็จะมีสองคลิปเนาะ ตอนเย็นน่าจะเป็นคุณยายทองเย้ยนะครับนะ อ่ะยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมบุญกฐินวัดปทุมวันนะครับกฐินวัดพันศรีก็ทอดไปวันที่ยี่สิบหกแล้วเนาะ ก็ตอนนี้ก็ขอบอกบุญกฐินวัดปทุมวันนะครับ เอ่อแล้วก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับ สำหรับพี่นางนะครับพี่นางนะ ก็เรียกว่าร่วมบุญมาเยอะเลยนะครับแหมทุกครั้งที่บอกบุญไปนี่พี่นางไม่พลาดนะเรียกว่า โอ้เรียกจะเป็นประธานได้นะครับเนาะเนื่องจากไม่มีเจ้าภาพนะครับ ส่วนเราท่านก็ ตามกำลังนะครับเนาะ จะหลักร้อยหลักสิบนะก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพด้วยกันทั้งทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ เอ่อเอาที่เราไม่เดือดร้อนนะครับเนาะ ก็ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับแล้วก็บอกบุญให้พี่นางด้วยนะครับสำหรับเพื่อน เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มานะครับอยากเข้ากลุ่มอยากดูดวงกับพี่นางก็ ไลน์แอดนะครับอยู่ด้านล่างมุมซ้ายสีเหลืองนะครับเนาะก็เป็น ไอ ดี ไลน์ ก็สามารถ ทักทายกันเข้ามานะครับเดี๋ยวแอดดึงเข้ากลุ่มนะครับส่วนจะดูดวงกับพี่นางนะครับตอนนี้ พี่นางมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับ จำนวนจำกัดด้วยเห็นพี่นางบอกนะครับว่า เขาเรียกอะไรครับจะเอายอดยอดจากตรงนี้ไปทำโรงทานที่สนามหลวงนะครับที่ที่สนามหลวงงานพระราชพิธีนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับเนาะ ก็ถือว่าบอกบุญให้พี่นางแล้วกันนะครับนะแอดก็ไม่ได้รับโฆษณาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะก็ถือว่าบอกบุญช่วยกันในฐานะที่พี่นางก็ร่วมบุญสร้างโบสถ์มาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ช่วยเยอะเลยนะครับเนาะกฐินวัดปทุมวันนี่น่าจะเป็นประธานได้เลยนะครับเนาะ ก็อนุโมทนาบุญกับพี่นางด้วยนะครับ วันนี้เรามาตามเลขธูปพระอาจารย์สมรักนะครับหลังจาก งวดที่แล้ว เข้าสามตัวแอดไม่ได้ลงนะครับเนาะ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายก็จะไปสรุปอีกทีนะครับ อันนี้เป็นด้านทิศตะวันตกนะครับเนาะก็กำลังจะสร้างพญานาคนะครับเนาะด้านหน้าสร้างแล้วก็ใช้เวลาสามเดือน แอดว่าสมราคานะ สมน้ำสมเนื้อกับราคาที่ว่าจ้างเพราะใช้เวลานานนะครับข้างละสามเดือนก็ถือว่า เอ่อ ราคาโอเคครับ เนาะก็ลวดลายก็ถือว่า เป็นงานฝีมือด้วยนะครับเนาะ ส่วนด้านในด้านล่างนี่ก็ แม่ก็ติดกระจกแล้วนะครับเนื่องจากว่าตอนที่มีสงครามรบกันก็ เทางการเนาะทางอำเภอเขาก็จะขอเป็นที่ หลบภัยให้กับ หลบภัยให้กับคนที่หนีสงครามจากชายแดนเนาะ มาหลบหลบภัยที่นี่ด้วยนะครับก็เลยต้องรีบติดตั้งกระจกนะครับ ด้านในนี้ก็จะมีทั้ง ไว้เป็นที่ปฏิบัติธรรม ของแม่ชีอะไรเนาะ ก็สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมได้นะครับเนาะ ก็ในส่วนของด้านล่างนะครับ วันนี้ถือว่ารีวิวข้างล่างก็ถือว่า งานก็ถือว่าดำเนินมาอย่างต่อเนื่องนะครับ อ่ายังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน เอฟ ซี เนาะ วันนี้แอดก็พาชมนะครับ ก็ถือว่าได้ใช้ประโยชน์ใช้สอยนะครับเน้นประโยชน์ใช้สอยในเรื่องของโบสถ์นะครับ ส่วนด้านบนก็จะไว้ทำสังฆกรรม พระสงฆ์ลงอุโบสถหรืองานอุปสมบทนะครับก็ ก็เป็นงานด้านบนนะครับเนาะ อันนี้นะครับคือพญานาคนะครับเนาะ แหมงวดที่แล้วต้องบอกว่าเลขสามตัวท่านพระอาจารย์สมรักก็อธิษฐานจิตขอกับ พญานาคทั้งสี่ตระกูลนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นตระกูลอะไรนะครับเนาะเพราะว่ามี กี่ตระกูลนะสี่เหรอ สีอะไรนี่แอดยังไม่รู้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นงาน เอ่อสมราคาเนาะก็คิดไปนะครับ ก็ธรรมดานะครับไม่โบสถ์ไม่ได้เน้นลวดลายเยอะนะครับ เอาละครับนะเดี๋ยวมาดูเลขธูปท่านพระอาจารย์สมรักนะครับ งวดนี้เมื่อคืนนะครับเป็นธูปที่สองหลังจากวันที่ยี่สิบเอ็ด จุดไปแล้วแม่ไปตรงกับเลข พระพันปีนะครับจุดวันที่ยี่สิบเอ็ดพอมาวันที่ยี่สิบสี่ก็ แม่พวกเราก็ได้ข่าวร้ายเนาะ ท่านทรงสวรรคตก็บังเอิญเลขธูปแรกก็ไปตรง ทีนี้เรามาดูธูปสองกันนะครับว่าแม่ แอดคิดว่าน่าจะถูกใจหลายๆท่านเลยนะครับเนาะ อ่ะก็ดูแล้วกันนะครับก็ขอบารมีพญานาค ช่วยเปิดขุมทรัพย์ให้เพื่อน เอฟ ซี ได้มีโชคมีลาภกันหน่อยนะครับเนาะ อ่าละครับเนาะแอดก็ลงรูปให้อ่ะยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญทุกท่านเลยนะครับเนาะ ที่ร่วมบุญกฐินวัดปทุมวันนะครับเพราะว่าถือเป็นวัดพี่น้องกับวัดตรงนี้นะครับห่างกันแค่สองกิโลนะครับ ท่านพระอาจารย์สมรักก็รักษาการอยู่ที่นั่นแหละครับ อ่าละครับวันนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ